เดี๋ยวนี้เรื่องคาด belt เนี่ยมันไม่ได้ปรับแค่ว่าพี่คาดอีกคนนึงไม่คาดแล้วปรับทั้งคันแค่ 2,000 นะไม่ใช่นะ ปรับตามที่นั่งเลยนะที่ไม่คาด จุดละ 2,000 ไม่ใช่ว่าทั้งคันเนี่ยโดนใบสั่งแล้วปรับแค่2,000 ไม่ใช่ จุดหนึ่งอะ2,000 ไม่คาด belt ในรถนั่ง 6 คนก็ต้องคาด 6 คน ถ้า 6 พี่นั่งพี่คาดใช่ป่ะแล้วอีก 5 คนไม่คาดก็ปรับคนละ 2,000 ไม่เกินคนละ 2,000 นะใช่เขาไม่เกิน ถ้าเกิดปรับเต็ม max ก็งานงอกเลย ใช่ไม่เกิน 2,000 ต่อจุดสบาย ขับรถวันละ 500 โดนเขาปรับสัก10,000ไม่ต้องกินอะไรแล้วเดือนนี้เราเกิดเหตุฉุกเฉินอ่ะต้องมีถังดับเพลิงเอาไว้ในรถแล้วเพื่อระงับเหตุเบื้องต้นเป็นกฎหมายที่เขาระบุเรื่องความปลอดภัยไว้ แต่ถ้าเกิดว่าบางทีอ่ะเราไปเจอคนอื่นเกิดฉุกเฉินเงี้ยเราก็ถือดับเพลิงเราเนี่ยลงไปช่วยเขาได้ ก็มันก็ดีนะมันเป็นเรื่องที่ว่าเราก็ช่วยเหลือสังคมด้วย แล้วก็ดูแลผู้โดยสารเราด้วยดูแลรถเราด้วย มันมองอย่างเงี้ยมันเหมือนเก๊กลางนะ ใช้วางของวางอะไรวางแก้วน้ำแต่ว่าถ้าบังเอิญว่าเราจะต้อง โดยสารเพิ่มจริงๆอ่ะ คือมันจริงๆมันมีต้องเพิ่มหรือว่าวางของ แล้วก็พับขึ้นมาแล้วก็สามารถนั่งได้อีกคนหนึ่งเด็กตัวเล็กๆแล้วก็ อย่าลืมนะที่สำคัญคือทุกที่นั่งตอนนี้ ต้องคาด belt เพราะฉะนั้นรถทุกคันทุกที่นั่งจะต้องมี belt ต้องตรวจตราให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยนี่นั่งเฉยๆยังคาดเลย เพื่อความปลอดภัย